ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำงานเก่างานโบราณพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่โกลบาเล่คาเฟ่กทมรับได้ที่เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตอนเพชรทองโกเบเล่ EP นี้เป็น EP ที่ 31 ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันได้ที่ Line @GoGoBale นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 จี้ทองหน้าปาหะงานโบราณน้ำหนักรวม 5.58 กรัม ประดับเพชรรวม 1.35 กะรัต แยกเป็น 1 เม็ดขนาด 0.15 กะรัต อีกจำนวน 4 เม็ดขนาดรวม 0.20 กะรัต โดดเด่นด้วยเพชรกุหลาบขนาด 1 กะรัต ขนาดชิ้นงานกว้าง 3.5 คูณ 2.4 เซนติเมตร เพชรกุหลาบหรือ Rose Cut Diamond เป็นเพชรที่มีเสน่ห์และความงดงามในตัวเอง ด้วยการเจียระไนที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว โดยมีด้านบนที่แบนเรียบและด้านล่างที่เหลี่ยมเพชรลายดอกไม้คล้ายกุหลาบ เพชรแบบนี้มักจะมีลุคที่ดูโบราณและคลาสสิก เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องประดับที่สไตล์วิจิตรศิลป์ รวมถึงตัวเรือนที่ทำจากปาหะงานโบราณซึ่งมีส่วนผสมของทองคำผสมอยู่ 10% ที่เหลือจะเป็นเงิน ทำให้งานนั้นมีลักษณะที่เรียบหรูและโดดเด่น หากคุณกำลังมองหาเครื่องประดับที่มีความเป็นเอกลักษณ์และสะท้อนถึงรสนิยมของคุณเอง จี้ปาหะโดดเด่นด้วยเพชรกุหลาบขนาด 1 กะรัตนี้ เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เป็นเครื่องประดับที่สามารถสื่อถึงความรักความโรแมนติกและความคลาสสิกได้อย่างลงตัว ราคาอยู่ที่ 29,800 บาท หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง LINE @GoGoBale ค่ะ รายการที่ 2 จี้ทองขาว 75% เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราและความทนทาน ทองขาวมีลักษณะที่เงางามและมีความคงทน ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับทำเครื่องประดับ เด่นด้วย songea sapphire สีส้มสดใสจากประเทศแทนซาเนีย โดยเพชรทำการเจียระไนเป็นรูปลูกแพร ตกแต่งกรอบตัวเรือนโดยรอบด้วยเพชรทั้งหมด 64 เม็ด รวม 0.96 กะรัต Songea sapphire เป็น sapphire ที่มีถิ่นกำเนิดจากเมืองซองเกียในประเทศแทนซาเนีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแหล่งที่พบ sapphire คุณภาพสูงที่สุดในโลก Songea sapphire โดดเด่นด้วยสีสันที่หลากหลายตั้งแต่สีเหลืองอมส้ม สีส้มสดไปถึงสีแดงเข้ม แต่ละสีมีความงดงามเฉพาะตัวที่หายากและน่าหลงใหล เมื่อ songea sapphire ถูกนำมาประดับเพชรในจี้เครื่องประดับ จะสร้างความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ การจับคู่ระหว่างสีสันอันสดใสของ songea sapphire กับความใสบริสุทธิ์ของเพชร ทำให้เกิดความลงตัวที่หรูหราและโดดเด่น เพชรที่ล้อมรอบหรือประกอบอยู่ในจี้นั้นไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความแวววาวให้กับ sapphire เท่านั้น แต่ยังช่วยดึงดูดสายตาและเพิ่มมิติให้กับชิ้นงานได้เป็นอย่างดี จี้ที่ประดับด้วย songea sapphire และเพชรสามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นทางการหรืองานเฉลิมฉลอง ด้วยความงดงามที่ดึงดูด และความหมายที่ลึกซึ้งของ songea sapphire ที่สื่อถึงความมั่นคงและความอบอุ่นความรุ่งเรือง จี้นี้จึงเป็นเครื่องประดับที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแสดงออกถึงความมีสไตล์และรสนิยมที่หรูหรา ราคาจี้นี้อยู่ที่ 26,500 บาท ทางร้านของเรามีบริการมัดจำสินค้า 20% และทยอยผ่อนชำระค่าสินค้าในเวลา 15 วัน สนใจติดต่อสอบถามที่ LINE @โกโกบาเล่ค่ะ